สวัสดีครับผมบอล Deep Breaker นะครับก็วันนี้นะจากเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันเล็กน้อยนะที่ปราสาทตาเมือนธมนะฮะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาตอนนี้เข้าใจหรือยังครับว่าทำไมผมถึงย้ำว่าถ้าจะเลือกนักการเมืองต่อไปเนี่ยต้องเลือกพรรคที่ยกเลิก MOU สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ซะก่อนต้องเอาพรรคที่เอาอธิปไตยเราคืนมาซะก่อนนะครับต้องเดินเกมการทูตเต็มที่นะครับเป็นเรื่องแรกครับเข้าใจหรือยังฮะเพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้มันจะไม่จบนะครับและคำถามว่าทำไมทหารไม่ทำอะไรทหารเขาจะปล่อยให้การเมืองแก้การเมืองก่อนนะครับเพราะมันเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวบุคคลเกิดจากไอ้แก๊งสีแดงหัวหน้าพรรคสีแดงมันทำเอาไว้ทหารเขาไม่เอามือไปเปื้อนหรอกครับนะครับคุณต้องแก้ปัญหาซะก่อนเปิดทางให้ทหารทหารเขาถึงจะทำอะไรได้นะครับวันนี้ไอ้เหลี่ยมก็มารับผิดชอบที่ตัวเองทำด้วยนะฮุนเซนเขาไล่บี้อยู่นะครับหมดอำนาจเมื่อไหร่ทหารเขาจัดการอยู่แล้วนะพรรคไหนก็ตามที่ขึ้นมาต้องยกเลิก MOU สี่สิบสามและสิบสี่เท่านั้นควรจะเลือกพรรคการเมืองนั้นครับผม